ห้าอย่าหลงตัวตนให้มาก ส่วนอื่นน่ะดีอยู่แล้ว เช่นการมัธยัสถ์สันโดษเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอาทิ เนี่ยคนที่ตั้งชื่อนามของผู้ที่ทวงมานี่คืออนัตตานันทะ อนัตตานันทะ ผมสรรเสริญท่านในเรื่องสันโดษ มัธยัสถ์มีวิริยะธรรมมาก ฝากท่านดร.กุ้งไปกราบเรียนด้วย อย่าไปละเมิดคนอื่น บอกว่าอย่าไปละเมิดคนอื่น นะเดี๋ยวขยายความละเมิดคนอื่นกับ ยกตนข่มท่านพวกนี้ต้องขยายความอย่างชัดเจน อย่าไปละเมิดคนอื่นขอให้บรรยายตามภูมิรู้ภูมิธรรม และภูมิฐานแห่งพรหมจรรย์พรหมจริยะเท่านั้นก็พอแล้ว ผมฟังท่านบรรยายบ่อยๆสนใจท่าน ก็ดีแล้วสนใจท่านมาก เหมือนหลุดพ้นแล้วเป็นพระอริยะ เหมือนหลุดพ้นแล้วเป็นพระอริยะแต่ยังไม่หลุด แต่ยังไม่หลุดอัตตานุทิฏฐิ มีอัตตวาทะ อัตตกิเลสเต็มๆหลายเรื่องน่าอนุโมทนามาก เป็นกลุ่มพุทธะที่แข็งแรง แต่อย่าสุดโต่ง เป็นอัตตกิลมถานุโยคไป กราบอนุโมทนาครับ ถ้าท่านบรรยายธรรมะอย่างเดียว ที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติดีตามไตรสิกขาหรือตามมรรค จะมีประโยชน์มาก โพธิรักษ์บูชาจะเกิดขึ้นอย่างสันสนียธรรมนี่ใช้ภาษาสูงเลยนะ ถ้าทำตามที่ผู้นี้แนะนำนี่นะท่าน อนัตตานันทะแนะนำเนี่ย คือพูดตามไตรสิกขาตามมรรคเท่านั้นนะ โพธิรักษ์บูชาจะเกิดขึ้นจะมีคนมาบูชาเคารพจะเกิดขึ้นอย่างสันสนียธรรม สันสนียธรรมแปลว่าธรรมะที่ควรสรรเสริญ ธรรมะที่ควรสรรเสริญจะเกิดได้อย่างธรรมะที่ควรสรรเสริญจะเกิดเองเลยจะเกิดดีๆเลย <coughs> อ้าวก็ขยายความก่อนนะขยายความ อาตมาไม่มีปัญหาหรอกเรื่องที่ใครจะสรรเสริญหรือไม่สรรเสริญนี่อาตมาไม่มีปัญหานะผู้รู้บุคคลควรสรรเสริญนะก็จะสรรเสริญถูกต้อง นะผู้รู้บุคคลควรสรรเสริญก็จะสรรเสริญถูกต้อง ส่วนผู้ไม่รู้บุคคลควรสรรเสริญแน่นอนเขาก็ตำหนิด่าว่าเอาเลยแหละก็เป็นธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรอาตมาเข้าใจความจริงบทนี้ดีและอาตมาก็ได้รับอยู่ถูกด่าถูกว่าอะไรหรือได้รับการสรรเสริญก็เห็นอยู่ไม่มีปัญหานะ เอาละประเด็นที่คุณอนัตตานันท พูดมาเนี่ยสรุป เห็นพื้นพื้นตื้นตื้นง่ายๆแต่แค่ว่าเรื่องสันโดษ เรื่องมัธยัสถ์เรื่องมักน้อยเรื่องวิริยะอุตสาหะ ซึ่งเป็นเรื่องโลกียะเขาก็รู้เรื่องเหล่านี้ นะแต่โลกุตระเรื่องเข้าไปถึงจิตเจตสิกแล้วก็รู้กิเลสทำให้กิเลสลดได้แท้จริง อันนี้คุณอนัตตานันทะ ยังไกลอยู่มากนะโลกุตรธรรมก็รู้แต่เท่านี้แล้วก็มองเราตรงนี้ใช่ตรงนี้เราก็ดีด้วยคุณเห็นก็ดีแล้วล่ะ แต่เราไม่ใช่เท่านี้เรา ลึกเข้าไปถึงโลกุตรธรรมเอาทีนี้ก็มาพูดถึงประเด็น ที่ถามมาให้ตอบ5ประเด็น เลยมองเราว่า1ยกตนข่มท่าน2อวดอุตริมนุสธรรม3อ่านหนังสือคนอื่นมาแล้วก็บอกว่าตนรู้เอง4บรรยายตามภูมิซะอย่าไปเหยียบคนอื่นนี่ ปรามเราเลย5อย่าหลงตัวตนให้มาก ทั้ง5ข้อนี้แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจโลกุตตรธรรมได้สักกระจี๊ดหนึ่งเลย นะ คำเอาข้อหนึ่ง การยกตนข่มท่านเสมอเนี่ยอาตมาขอยืนยันว่าอาตมาไม่มีเลยแม้แต่กระจี๊ดหนึ่ง แต่อาตมาพูดสิ่งสูง ว่ามันสูงกว่าสิ่งต่ำ เพราะงั้นเมื่อพูดสิ่งสูงก็ต้องบอกแล้วยืนยันว่าสิ่งสูงนี่มันสูงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็เลยยิ่งชัด มันก็เลยไปข่มความต่ำ ยิ่งอธิบายแยกแยะความสูงว่าสูงชั้น5ชั้น4ชั้น3ชั้น2มันก็ทับ ถมชั้นหนึ่งหรือไม่มีเลย ทับ ชั้นสูง5ชั้นก็ทับชั้น ไม่มีความดีเลยหรือไม่มีความถูกต้องเลย มันก็เป็นธรรมชาติ อาตมาก็บอกความดีไม่ได้ยกตน ไม่ได้ยกตนอาตมาบอกว่าอาตมามีความด้อยถึง10ประการด้วยซ้ำแต่คุณก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าอาตมายกอาตมา ถ่อมตน ไม่ได้ยกตน ถ่อมตนแต่มีแต่พูดความจริงว่าสิ่งสูงมันเป็นเช่นนี้ และที่คุณแยกไม่ออกก็คือ สิ่งสูงที่เป็นเช่นนี้นั้น อันใดที่อาตมามีแล้วเป็นได้ในฐานะโพธิสัตว์ระดับ7อาตมาก็บอกว่าอันนี้อาตมามี อาตมาเป็น อันใดที่สูงสูงยิ่งกว่านี้ในระดับมหาโพธิสัตว์ในระดับ8ระดับ9ที่อาตมายังไม่มีอาตมาก็บอกว่าอาตมาไม่มี ส่วนอาตมามีระดับ7สูงกว่าระดับ6อาตมาก็ยืนยันว่า7มันสูงกว่า6นะ6ที่ท่านมีกันอย่างนี้อย่างนี้คือลักษณะอย่างนี้อย่างนี้5มีอย่างนี้อย่างนี้ก็คืออย่างนี้อย่างนี้ บางทีที่อาตมาบอกว่าธรรมะขนาดนี้นี่มันก็ไปตรงกับบุคคลหลายคน ที่อาตมาไม่ได้กล่าวชื่อเขาก็จะรู้ เลยบอกว่าอาตมานี่ไปข่มคนนั้น กล่าวชื่อก็มีบางคนยิ่งคนที่ต่ำมากๆอย่างธรรมชโยนี่กล่าวหนักมากเลย มหาบัวก็กล่าวแม้แต่พระพุทธทาสอาตมาก็กล่าวหลวงพ่อชาอาตมาก็กล่าวอย่างนี้เป็นต้น และอาตมาก็บอกขั้นตอนของ คุณลักษณะธรรม ไม่ใช่ไปบอกอาตมาบางทีก็ต้องยกมือไหว้หลวงพ่อชายกมือไหว้แต่พุทธทาสด้วยซ้ำอาตมาไปข่มอะไรท่าน ท่านอาวุโสกับอาตมาท่านบวชก่อนท่านเป็น ผู้ที่จะต้องตามหลักเกณฑ์พระเจ้าต้อง บวชทีหลังต้องยกมือไหว้ ผู้บวชก่อน แม้จะมีคุณธรรมต่ำกว่าก็ตามนี่ก็เป็นกฎเกณฑ์ อาตมาก็ทำตามกฎเกณฑ์อยู่ เพราะฉะนั้นผู้จะเข้าใจว่ายกตนข่มท่านอย่าตื้น ตื้นมันไม่รู้ได้ง่ายๆหรอก นะอาตมายกธรรมะ ยกธรรมะมาบอกว่าอย่างนี้สูงกว่าอย่างนี้สูงอย่างนี้และไอ้สูงอย่างนี้มันเป็นที่เรามี ไอ้ที่ต่ำนั้น ท่านไม่มีกัน มันก็เลยคุณก็เข้าใจมั่ว ว่าไปยกตนข่ม อาตมาพูดธรรมะพูดสัจธรรม แต่คุณก็มาติดตัวตนบุคคลแล้วเอาตัวตนบุคคลไป ตีความไปตีค่าไปตีราคา มันก็ผิดที่นี่แหละ เทวธรรมะสองนี่แหละ สภาวะกับบัญญัตินี่แหละบัญญัติกับสภาวะอันนี้แหละ ไม่ง่ายอาตมาเห็นใจนะเห็นใจคุณคนนี้กว่าจะเข้าใจอีกนาน สรุปก่อนข้อหนึ่ง อาตมาขอยืนยันว่าการยกตนข่มท่านนั้นนะ อาตมาไม่มี นะไม่มี